สวัสดีค่ะ มาพบกับ Toyota Nana พาเพลินเหมือนเดิมนะคะ วันนี้นาจะพาไปเพลินกับรถ Toyota Revo โฟร์ Wheel ดัมนะคะ คันนี้เป็นป้ายแดงนะคะ แต่งบรรทุก ห้า ตัน มีอะไรบ้าง คันนี้จะเป็นสเปคเดิมๆนะคะ ไปชมกันค่ะ เริ่มจากตัวด้านหน้าเป็นสเปคเดิมนะคะ ใช้กันชนหน้าเดิม คันนี้ไม่ได้เปลี่ยนนะคะ แต่ถ้าลูกค้าสามารถที่จะระบุได้ว่าจะใช้เป็นตัวกันชนหน้าแบบออปชั่นก็ได้นะคะ ก็สามารถเปลี่ยนได้ ถ้าเปลี่ยนเราก็เปลี่ยนยกชุดเลย แต่ถ้าไม่เปลี่ยนเราก็ใช้ตัวเดิมแบบนี้นะคะ มาพร้อมกับด้านหน้าล้อหน้าเป็นยางขอบ สิบหก ยางคอสวิงนะคะ ขอบ สิบหก มาพร้อมตัวหน้ายาง สองหกห้า เจ็ดสิบห้า อาร์ สิบหก นะคะ ยาง all terrain เพื่อรองรับน้ำหนักบรรทุกโดยเฉพาะเลยนะคะ อ่า อันนี้คือตัวล้อหน้าเป็นขอบ สิบหก อันนี้จะเป็นเครื่องยนต์ สองจุดแปด เกียร์ธรรมดานะคะ ตัวกระบะดำนะคะ กระบะดำเป็นคันนี้แต่งเป็นทรงสูงรั้วสามราวนะคะ ความยาวของตัวกระบะอยู่ที่ สองเมตรห้าสิบ ความสูงอยู่ที่ แปดสิบ เซนนะคะ ลูกค้าก็เลือกได้เหมือนเดิมว่าจะเอาเป็นรั้วหรือว่าไม่เอาเป็นรั้วก็ได้ เป็นกระบะคอกเตี้ยก็ได้นะคะ สามารถระบุได้มาพร้อมตัวกันด้านข้างนะคะ ล้อด้านหลังถ้าสำหรับ ห้า ตันจะเป็นตอนนี้มันจะมีให้เลือก สอง แบบนะคะ คือลูกค้าสามารถเลือกได้ว่าจะเอาเป็นล้อกระทะบรรทุก หรือจะเอาเป็นล้อแม็กบรรทุกนะคะ สามารถเลือกได้ ถ้าเป็นล้อกระทะบรรทุกหรือแม็กบรรทุกจะเป็นขอบเดียวกันกับขอบหน้าก็คือขอบ สิบหก นะคะ ยางใช้ยางซีรีส์ตัวเดียวกันเลยนะคะ อันนี้แต่ว่าคันนี้จะเป็นล้อกระทะฟอร์ดนะคะ ขอบ สิบหก นะคะ ใช้เพลาลอยของ ที ซี พี วาย เพื่อรองรับน้ำหนักบรรทุก แล้วก็เสริมแหนบ สิบหก มิล เสริมเข้าไปเพื่อ ช่วยในการบรรทุกมากขึ้น แล้วก็ใส่ของโช้ค Profender เข้าไป ไปดูค่ะ ดูช่วงล่างกันเต็มๆนะคะ เพลาลอยของ ที ซี พี วาย แล้วก็เสริมด้วยตัวแหนบ สิบหก มิล ใส่แหนบกอด แล้วก็ตรงเตงบูทอัจจารบีเพิ่มเข้าไปตัวกระบะดำสามารถเปิดได้ทั้งสามด้านนะคะ อันนี้ก็จะมีตัวขอ เวลาที่เราเอาของขึ้นขึ้นกระบะยกขึ้นนะคะ ตัวฝาท้ายจะเปิดอัตโนมัตินะคะ ชมรอบๆอีกทีนึงค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะ สวยใช่ไหมคะ แล้วก็ใช้งานได้ทุกอรรถประโยชน์จริงๆนะคะ สามารถทำเงินทำงานให้ลูกค้าได้เยอะมากๆเลย ล้อหมุนนั่นคือลูกค้าได้ตังค์นะคะ วันนี้นาจัดโปรโมชั่นนะคะ ออกรถวันนี้ฟรีดาวนะคะ ฟรีทุกค่าใช้จ่าย ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งนะคะ จดทะเบียนลงเล่มให้ฟรีนะคะ บริการส่งรถถึงที่ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะคะ แต่งครบแบบนี้พร้อมใช้งานได้เลยนะคะ ลูกค้าอยากแต่งแบบไหนนาจัดให้ค่ะ ขอให้ลูกค้าโทรเข้ามานะคะ เดี๋ยวนาขึ้นเบอร์ให้ ศูนย์ แปด หก สาม ศูนย์ สาม เจ็ด สาม เก้า สี่ นะคะ วันนี้นากับรถดัมโฟวิวจะไปส่งรถที่จังหวัดภูเก็ตนะคะ ยังไงฝากติดตามด้วยนะคะว่าคลิปหน้าเราจะเจอรถดัมแบบไหนและส่งรถกันที่ไหนนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ